สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูกุ้งเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะมาพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาของการบวกนะครับรวมไปถึงการแก้โจทย์ปัญหาด้วยนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับเด็กๆสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหานะครับหลักการง่ายๆที่เราจะต้องคิดนะครับก็คือนะครับการนำข้อความนะครับหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับที่โจทย์กำหนดให้นะครับไปหาคำตอบนะครับโดยเราต้องคิดอยู่สองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับสิ่งที่โจทย์ถามนะครับคือต้องการให้เราไปหาคำตอบนั่นเองนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับคุณครูก็ได้อยู่ ตรงป้ายนะครับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกแล้วนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ ทำสมาธิให้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะไป สร้างโจทย์ปัญหากันนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของข้อนี้เลยนะครับ โจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับเขากำหนดมาให้ว่านภามีเงินอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับแม่ให้เพิ่มอีกสี่ร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับนภามีเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั้นคืออะไรนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับก็คือนะครับนภามีเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับแม่ให้เพิ่มสี่ร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ ต่อมานะครับเราต้องไปดูว่าสิ่งที่โจทย์ถามนั้นคืออะไรนะครับในข้อนี้นะครับสิ่งที่โจทย์ถามก็คือนะครับนภามีเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับเพื่อที่จะให้เราไปหาคำตอบกันนะครับว่านภานั้นมีเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ ครับเด็กๆเรารู้แล้วนะครับว่าโจทย์ปัญหานั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับต่อไปนะครับเราจะถึงขั้นตอนนะครับการแก้โจทย์ปัญหานะครับเพื่อหาคำตอบนะครับในสิ่งที่โจทย์ถามนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเราไปแก้โจทย์ปัญหากันเลยนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนแสดงวิธีทำนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้นะครับ โจทย์ปัญหามีอยู่ว่านะครับนภามีเงินอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แม่ให้เพิ่มมาอีกนะครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด บาท นภามีเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องนำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาตั้งก่อนนะครับ คือนภามีเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บวกด้วยนะครับ แม่ให้เพิ่มมาอีก สี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับแล้วก็ไปหาคำตอบในสิ่งที่โจทย์ถามนะครับว่านภามีเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ เราไปเริ่มบวกกันเลยนะครับ เด็กๆแปดบวกศูนย์นะครับ เท่ากับแปดนะครับห้าบวกสองเท่ากับ เจ็ดนะครับ ต่อมาในหลักร้อยนะครับเจ็ดบวกสี่เท่ากับ สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ และแล้วเราก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือนภามีเงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ ครับสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหานะครับ แล้วก็การแก้โจทย์ปัญหาของเรานะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับ กลับไปทบทวนนะครับในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เราต้องคำนึงถึงสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ แล้วก็นำมาทำเป็นคำตอบนะครับ หาคำตอบให้ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูกุ้งขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ